ปัวจง ผีห่อผ้าดิบ อินโดนีเซีย ปัวจงเป็นร่างของคนตายที่ถูกห่อด้วยผ้าดิบสีขาวทั้งตัว มีเชือกผูกอยู่บริเวณเท้าและหัว ตามตำนานเล่าว่า หลังจาก สี่สิบหก วัน ถ้าวิญญาณไม่ไปสู่สุคติ ศพที่ถูกห่อด้วยผ้าขาว ก็จะฟื้นจากความตาย โผล่ขึ้นมาจากหลุมฝังศพ เพื่อสะสางสิ่งที่เขายังค้างคา โดยจะใช้วิธีการกระโดดเคลื่อนที่ไปมา
อู้